รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุนะคะว่าจะเร่งฟื้นฟูสภาพป่าภายใน ห้า ปีนี้ให้ได้ เจ็ด ล้านไร่ เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าเอ่อเพื่อเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศทรัพยากรน้ำนะคะ ขณะที่หลังจากตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนสิริกิติ์แล้ว นายกรัฐมนตรีก็ระบุค่ะว่าจะนำไปใช้เป็นต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนอีก สิบสอง แห่งทั่วประเทศ คุณสรัชนาศรีเชียงสาทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น มีรายงานสดจากเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณพัชยาคุณเกษริคะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ทั้งหมดสามด้านค่ะนั่นก็คือการดำเนินการปลูกป่าต้นน้ำการบูรณาการระบบเตือนภัยและก็การบริหารจัดการน้ำในเขื่อนให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนด้วยค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือว่ากยนนะคะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาอุทกภัยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำซึ่งเริ่มตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดแรกค่ะโดยนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกบินสำรวจการบริหารจัดการน้ำบริเวณเขื่อนสิริกิติ์ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมและก็รับฟังบรรยายสรุปภาพรวมการแก้ไขปัญหาของจังหวัดอุตรดิตถ์และแผนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดด้วยค่ะทั้งในเรื่องของการจัดการน้ำตามโครงการพระราชดำริการดูแลป่าต้นน้ำการปลูกป่าฝายแม้วและการรักษาระบบนิเวศการพัฒนาคลังข้อมูลระบบพยากรณ์การเตือนภัยด้านการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยทางด้านของนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รายงานข้อมูลนะคะว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีแผนที่จะดำเนินการฟื้นฟูสภาพป่าภายใน ห้า ปีจากเดิม สี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านไร่นะคะเป็น สี่สิบเก้าจุดศูนย์หก ล้านไร่ค่ะมีแผนที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศทรัพยากรน้ำใน การสร้างฝายที่จะมีแผนในการฟื้นฟูระบบนิเวศทรัพยากรน้ำโดยต้นน้ำให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะแปดลุ่มน้ำหลักได้แก่ปิงวังยมน่านเจ้าพระยาสแกกลางป่าสักแม่น้ำท่าจีนจำนวน เก้าร้อยยี่สิบ แห่งภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะและจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จจำนวน สี่พันหกร้อย แห่งภายในระยะ ห้า ปีค่ะเพื่อให้เป็นการชะลอและซับน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำส่วนการเตือนภัยของกรมทรัพยากรน้ำได้มีการติดตั้งสถานีเตือนภัยไปแล้ว สามร้อยสิบเอ็ด สถานีสำหรับแผนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นนะคะก็จะมีการติดตั้งสถานีเตือนภัยเพิ่มจำนวน ห้าร้อยสามสิบสาม สถานี โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวระหว่างการร่วมประชุมถึงวัตถุประสงค์การเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะเพื่อนำแผนของการบริหารจัดการน้ำของกยนที่วางไว้มาบูรณาการร่วมกับพื้นที่ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพื้นที่ต้นน้ำที่จะต้องมีการดำเนินการปลูกป่าทำฝายชะลอน้ำและก็รวมไปถึงการบริหารปรับ พื้นที่บริเวณเขื่อนซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำต้นแบบของเขื่อนสิริกิติ์ไปใช้ใน สิบสอง เขื่อนทั้งประเทศ นางสาวยิ่งลักษณ์นะคะก็ยังกล่าวด้วยว่าอยากให้มีการกำหนดพื้นที่ปลูกป่าที่ชัดเจนเพื่อทำให้ป่าเสื่อมโทรมเป็นที่ชะลอน้ำโดยยึดโครงการพระราชดำริเป็นต้นแบบโดยเฉพาะการปลูกหญ้าแฝกและจะต้องมีการปรับระบบการพยากรณ์การเตือนภัยให้มีประสิทธิภาพ ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนอย่าง
ว่า ในจุดใหญ่ๆเนี่ยอย่างน้อยสามเดือนก็คงจะต้องมาร่วมกันทำว่าสามเดือนจะเห็นอะไรบ้างก็ขอเวลาในการที่จะลงไปทำงานพื้นที่และความพร้อมนะคะแต่สิ่งที่ต้องเห็นก็คือว่าอย่างแรกโดยสรุปก็คือว่า ตัวเลขการพยากรณ์จะต้องมาจากตัวเลขเดียวกันจะเป็นเขาเรียกว่าอัตโนมัติหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องดูที่ความพร้อมในรายละเอียดอีกทีนะคะส่วนที่สองก็คือว่าการบริหารจัดการน้ำจะต้องคำนวณในคำนึงถึงน้ำในทุ่งด้วยแล้วก็น้ำที่อยู่ปลายทางเพื่อให้กระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยที่สุด นะคะแล้วก็ส่วนการเตือนภัยก็จะปรับปรุงในเรื่องของแผนเตือนภัยให้ลงไปเป็นแผนปฏิบัติในพื้นที่ค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็มีประชาชนในพื้นที่และคนเสื้อแดงมาให้การต้อนรับนับพันคนค่ะโดยนอกจากจะมามอบดอกไม้ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีแล้วและคณะแล้วนะคะก็ยังได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนในเรื่องต่างๆอาทิเรื่องของการเร่งรัดให้เปิดจำนำมันสำปะหลังการออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านที่เสียสละพื้นที่ให้สร้างเขื่อนสิริกิติ์การขอสัญชาติไทยให้กับนักเรียนและการร้องเรียนปัญหาที่มีการสร้างอาคารสถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์บุกรุกพื้นที่แก้มลิงซึ่งเป็นพื้นที่พักน้ำค่ะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมีทั้งตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบรวมกับทหารมาคอยรักษาความปลอดภัยรวมทั้งสิ้นกว่าห้าร้อยนายค่ะ สำหรับภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะโดยในวันช่วงเช้านะคะก็จะมีการประชุมและรับฟังบรรยายสรุปจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภายในจังหวัดพิษณุโลกเองค่ะส่วนในช่วงบ่ายก็จะเป็นการลงพื้นที่ติดตามโครงการแก้มลิงภายในจังหวัดค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เขื่อนอุตรดิตถ์ค่ะคุณพัชยากุลเกียรติศิริค่ะ